ตำนานญี่ปุ่น เมฆที่ลอยตามคุณ ยูคิกุโม หากวันหนึ่งคุณเงยหน้ามองฟ้า แล้วเห็นเมฆก้อนหนึ่งที่เหมือนจะลอยตามคุณไปทุกที่อย่าทักมันอย่าคิดว่ามันสวยแค่รีบหาที่หลบซ่อนทันที ที่มาของตำนาน ในสมัยเอโดะมีตระกูลหนึ่งอยู่ในแถบภูเขาสึรุมิจังหวัดโทคุชิม ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นสถานที่เชื่อมต่อกับโลกเหนือเมฆคิวโมโนยูอิโนคุนิ ดินแดนลึกลับที่ไม่อาจมองเห็นด้วยตาเปล่า แต่บางครั้งสิ่งงอที่อยู่ในดินแดนนั้น ก็แอบมองลงมายังโลกมนุษย์หนึ่งในนั้นคือ เมฆล่อง ยูคิกุโม วิญญาณที่ปรากฏในรูปลักษณ์ของก้อนเมฆสีเทาจางลอยตามเหยื่อผู้โชคร้ายที่มันสนใจ มันจะไม่เคลื่อนที่เร็วหรือส่งเสียงใดๆแต่จะลอยค้าง อยู่ที่มุมฟ้าไม่ว่าคุณจะเดินไปทางไหนมันก็จะอยู่ตรงนั้นเหมือนเงาติดตาม พฤติกรรมของเมฆล่อง เมฆจะปรากฏในวันที่แดดส่องแรงไม่มีเมฆอื่นนอเลยบนท้องฟ้ามันจะเริ่มลอยต่ำลงทีละนิด ในแต่ละวันเมื่อถึงคืนที่3หากคุณยังไม่รู้ตัวหรือไม่ละบอลิก มันจะลอยเหนือหลังคาบ้านคุณเมื่อตื่น มาในเช้าวันถัดไปจะไม่มีเงาของคุณตกกระทบพื้นอีกเลยคนญี่ปุ่นโบราณเชื่อว่านั่นคือสัญญาณว่า เงาวิญญาณของคุณ ถูกเมฆล่องดูดขึ้นไปแล้วกายยังอยู่แต่ใจและจิตวิญญาณถูกพรากไปไม่เหลือแม้แต่ความทรงจำว่าคุณเป็นใครวิธีเอาตัวรอด จากยูคิกุโม อย่าจ้องเมฆก้อนนั้นเกิน 5 วินาทีห้ามพูดชื่อของมันออกมาดังๆ แม้เพียงในความคิดให้รีบไปยังพื้นที่ที่มีควันธูปหรือกลิ่นกำยานจางๆ หากมันมาอยู่เหนือหัวให้ยืนกลางเงาคนอื่น ในทันที เงาร่วมจะทำให้มันสับสนถ้าหาเงาคนไม่ได้ให้ทิ้งเงาของตัวเอง โดยการยืนในแสงจัดจนเงาหายไปบนพื้นมีคำบอกเล่าจากหมู่บ้านแห่งหนึ่งว่ามีเด็กหญิงเคยวิ่งร้องไห้กลางแสงแดดกลางทุ่งข้าง หลังเธอมีเมฆก้อนหนึ่งลอยต่ำเกินขอบไม้เธอพูด ซ้ำๆว่ามันลอยตามหนูมา3 วันแล้ว ทำไมหนูไม่มีเงาเลยล่ะ ถ้าคุณเงยหน้าดูฟ้าในวันที่ไร้เมฆแล้วเห็นก้อนเดียวโดดเดี่ยว อย่าลืมมองที่พื้นข้างล่างด้วยว่ายังมีเงาของคุณ อยู่ไหมกดหลายครั้งเดียวอาจช่วยให้เรื่องเล่าต้องห้ามนี้ไม่หายไปจากความทรงจำถ้าคุณฟัง โดยไม่ต้องเห็นคุณคือคนกลุ่มพิเศษ ที่เข้าใจแก่นแท้ของเรื่องเล่ากดติดตามไว้ถ้าคุณเชื่อในพลังของการฟังมากกว่าการเห็น